เปิดโพสต์เพื่อนรักเผยอาการแต้วณฐพรหลังถูกขอแต่งงาน สองสาวแมทภีรนีย์และมิวนิษฐาซึ่งได้อยู่ร่วมในโมเมนต์ดีๆ เพื่อนสาวสุดซี้แต้วณฐพรถูกหวานใจอย่างนายประไนทำเซอร์ไพรส์สวมแหวนขอแต่งงานโพสต์ภาพและข้อความสุดซึ้งเล่าถึงนาทีแต้วถูกขอแต่งงานแบบซึ้งจับใจ โดยสาวแมทเผยว่า คันปากสุดๆ so so happy for both of you รักนะป้าแต้วร้องไห้ไม่หยุดพูดอะไรไม่ได้เลย TAEWAEWNATAPOHN PRANAIP ด้านมิวนิษฐาเผยว่า Big big biggest congratulations to you guys. TAWAEWNATAPOHN PINAIP งืออดีใจจอจะท่ามกลางแฟนๆ และเพื่อนๆ ร่วมวงการที่ร่วมแสดงความยินดีกับสาวแต้ว